เอ้าว่าเพิ่นสายในพระธุดงค์ศูนย์หนึ่งสองก็มาบ่ธรรมดากันนี่สามงวดแล้วเขาเจ้าได้มา
ไอ้ที่เข้าลงไปล่าสุดนี่แม่นบ่
เออลงไปล่าสุดนี่ล่ะเพิ่นลางคนก็ได้ล้าน ลางคนก็ได้ล้านงวดเบิ่งหนึงนี่เพิ่นกะว่าสิได้ล้านล่ะแต่ว่าบัดนี้มันจ่ายเครื่องงวดนี้
แต่ว่า เป็นมาตรงกันกับสายในที่โทรมาบอกผม งวด
เลขเดียวกันบ่
เลขเดียวกันเลขนี่แหละเขาว่าออกมาตั้งแต่
อืม
ลึกเติบ
เขาเจ้าได้สามงวดแล้วที่เขาเจ้าว่า อันนี้ก็น่าจับตามองอยู่ที่เลขอันเลขเต็มบ่ผู้นี่บ่รู้จัก
ห้าสี่เจ็ดบอก
อืม
ห้าสี่เจ็ดนี่ โอ้ ถ้าเป็นเลขสองตัวพ่อได้อยู่ดิหาได้อยู่
แม่นบ่
แม่นครับแต่ว่าถ้าเป็นตัวสามตัวนี้ ซื้อยาก
อืม
ซื้อยาก ลอตเตอรี่นี่ไม่ต้องห่วงครับ เกลี้ยงเรียบร้อยแล้ว
อืม มีโอกาส ว่าเพิ่นว่า ชุดเต็มธุดงค์ศูนย์หนึ่งสองนี่ เข้าอีกงวดนี้ฝันไหมฝันดีอยู่ดิ
ค่ะ
จันทร์ธุดงค์ศูนย์สอง
เออ วันนี้เข้าอีกฝันดีนะเขาสิว่างซั่นฝันเกี่ยวเล่าอีกแล้วแหม เออ มานะวันวันโทรมาแล้วบ่ วันวันอันนั้นบ่วันเกาหลีบ่มารับด้วย มาดูวันเกาหลีบ่โทรมา วันสายในมาแล้วบ่ ฮัลโหลครับ ฮัลโหล โอ้โอ้ยผมก็ดีใจเบิดว่ามันสายเกาหลีโทรเข้า เออเออนี่นี่ล่ะผมก็รอสายเกาหลีล่ะเดี๋ยวนี้ก็ได้ อ่า อิหยังก็เจ้าว่าจังไดก็พระธุดงค์ศูนย์อิหยังก็ เอาเราให้สามสามห้าหกนี่ห้า ห้าอิหยังก็หกห้าสาม
เรื่อง
หกสามห้านี่ล่ะอยู่นี่ล่ะ ครับผม เพิ่นยังย้ำตัวเก่าบ่เปลี่ยนแปลงใดๆทั้งสิ้น คันเบิ้ลก็เอ่อคันเบิ้ลระวังห้าห้าสามคันเบิ้ลคันเบิ้ล ครับ เออเอาลองเบิ่งลองเบิ่งครับลองเบิ่งเดี๋ยวจังว่าผม ผมไลฟ์สดอยู่เดี๋ยวนี้นั่น ผมไลฟ์สดกำลังรอสายเกาหลีนี่นี่ผมไลฟ์สดอยู่เดี๋ยวสายเกาหลีเพิ่นว่าสิโทรมา เพิ่นว่าสิโทรมาให้ตัวเลขว่าซั่นเดี๋ยวก็รอจักบึดซะก่อน อืม ครับผมครับครับใบใบสองไอ้ก็เรียกว่าไม่ใบสองกับต่างหากที่คนละสายดิ โอ้อันนี้ก็เกาหลีกำลังสินี่ละจังว่าผมถ่ายอยู่นี่ละเพิ่นว่าสิมาสองโมงยังบ่ได้มาอยู่ ครับผมแต่เดี๋ยวนี้มันเลยเวลาแล้วเดี๋ยวความหมายก็ถ่ายอยู่นี่ล่ะอ่าครับผมครับครับ สายเกาหลี ยังบ่มา
ไปนะ
เพิ่นน่ะรู้สึกว่าเพิ่นให้สองตัวมานำนี่ไอ้ เอ่อวงในสายสายสายศูนย์หนึ่งสองไหม
สายเกาหลีบ่
พระธุดงค์ไหม
กะสองตัวเด้สองตัวกะ
นี่นี่
เน้นหนึ่งหากับสองหาเด้
หนึ่งห้ากับสองห้านี่เนาะเน้นมากนะ
ครับสายแมนตอนแรกมาศูนย์หนึ่งกับศูนย์สามนะผมจำบ่ผิดนะ
เออเออแม่นแม่นแม่นศูนย์หนึ่งกับศูนย์สามแล้วว่าเปลี่ยนเป็นอ่าหนึ่งห้ากับสองห้า
ครับ หนึ่งหากับสองหา
เออเออแม่นแม่นอีหลี เออ แต่ว่าก็ ก็นาแนมไม่เบิดนั่นละ ศูนย์สามกับ หนึ่งศูนย์กับศูนย์สาม
ครับ
เออที่มาน่ะก็นาแนมไม่เบิดละเพราะ เลข ชุดนี่ มันมีมันมีถ้ารวมแล้วมันมีสี่ตัวนี่เนาะ
นี่เลย
เลขละไอ้เลขเลขที่เพิ่นแยกออกมาเป็นเลขสองตัว
ของสายอาจารย์ศูนย์หนึ่งสองมันปะ
แม่นบ่ อาจารย์ศูนย์หนึ่งสอง
นี่นี่
มันมี เดี๋ยว เลขสามตัวนั้นมีหาสี่เจ็ด แม่นบ่ล่ะสามตัวนะหาสี่เจ็ดเด้
เออมีหาสี่เกตสามตัว
ครับแมน
หางเดียวบ่
หางเดียวเลย
อืม
ที่เป็นรับวงในของเพิ่นเด้ ของพระธุดงค์ศูนย์หนึ่งสองน่ะ
อืม
ครับ ส่วนเลขสองตัวรอบแรกที่ได้มาคือศูนย์หนึ่งกับศูนย์สามครับ
อืม
บาทนี่เมื่อนั้นหลังจากที่ ตอนสายๆเป็นบ่ไอ้มา
มานั่งพี่นะมานั่งพี่นะ มานั่งพี่นะ นั่งอยู่พุ่นก็มันได้แยกไปพุ่นนะ
ถ้า ผมทาไอ้นี่นี่นี่ทาเลขสายเกาหลีจะได้จดให้เอฟซี
กาทาเกาหลีลานี่ถือโทรศัพท์อยู่ในทารับนี่เดี๋ยวนี้ว่าแม่นหยังนี่เดี๋ยวนี้ เออ เพิ่นบอกว่าบ่น่าสิเกินสิบยี่สิบนาทีนี่ดอกคิดว่า
เออ จังหวะ
เอฟ ซี ก็เบิดแบตก่อนพอดีละนั่งท่าเปิดกล้องไลฟ์สดทาน
โอ้
เดินไปจักนาทีละล่ะไอ้กล้องไลฟ์สดหั่น
จะแปดนาทีแปดนาที
แปด
อ๋อแปดนาทีแล้วเดี๋ยวเด้อเดี๋ยว อ่าเบิ่งนึง อืม
เดี๋ยวช่วงระวังรอ
อืม
คนมีโชคอยู่ในกล่องบ่นี่ติดได้ได้เครื่องหน้านี่บ่
อยู่ เต็มตัว
เต็มเต็ม
ตี
เลยค่ะ
ตัวเลยมาเอา
ได้หมด
<laughs> นึกว่าในเครื่องเดียว
ระวัง ระวังล่อออกไปเรื่อยๆเจ้า
ของพระธุดงค์ศูนย์หนึ่งสองเนาะ เอาช่วย เอฟ ซี เบิ่งนำ ของพระธุดงค์ศูนย์หนึ่งสองเบิ่งได้ครับ ที่เป็นสายในคือกันครับแต่ว่าหาสี่เจ็ดตอนนี้หาซื้อบ่ได้ นะครับพระธุดงค์ศูนย์หนึ่งสอง เลขสองตัวเอ่อเลขสามตัวหาสี่เจ็ดตัวเดียวส่วนเลข สองตัว ศูนย์หนึ่งกับศูนย์สามมารอบแรกครับ หลังจากนั้นบอกว่ามีเปลี่ยน เนาะมีเปลี่ยนมาสั่น เปลี่ยนเป็นหนึ่งหากับสองหา นะครับแต่ว่าศูนย์หนึ่งกับศูนย์สามนี่ก็ทิ้งไม่ได้คือกันเพราะว่า สายในเนาะเฮากับบ่ฮู้คือกันว่าเขาสิมีการ เอิ้นว่าอย่างซับขาหลอก <laughs> สิมีการซับขาหลอกหรือเปล่าอันนี้ก็บ่แน่ใจคือกันครับผม
อืมจักจังว่า
แต่ว่า ตัวห้าสี่เจ็ดเนี่ยมาคือกันกับสายเดียวของผมเนี่ยมาตัวเดียวกันเลย ให้ห้าสี่เจ็ดเม็ดเดียวคือกัน แต่ว่า ส่วนเลขสองตัวหันสายผมเนี่ย สายใน งวดนั่นมือหวยออกบ่ายสองมาให้หนึ่งสี่ตัวเดียว งวดที่มันออกล่างสิบสี่ รอบแรกมา ปล่อยตัวตัวอื่นออกมาก่อนแต่ว่าพ่อตอนเลขออก ให้หนึ่งสี่มาตัวเดียวเออก่อนหวยออกประมาณ สองสามชั่วโมงให้หนึ่งสี่มาตัวเดียวครับ แต่ว่างวดนี้เลขสามตัวนะครับสายในในส่วนของผมเนี่ยผมไม่ได้เฮ็ดคลิปลงเนาะบอกสู่ฟังซื่อๆ เพิ่นให้มาหาสี่เจ็ดตัวเดียวนี่แหละเลขสามตัวตัวเดียวกันเลย แต่ว่าในส่วนเลขสามตัวไอ้เลขสองตัวเนี่ย สองตัวนี้มีสองหาง คือ หนึ่งเก้า กับศูนย์เก้า อันนี้เป็นสายของของผม นะครับเลขสามตัวห้าสี่เจ็ดครับส่วนเลขสองตัวหนึ่งเก้าและศูนย์เก้า นะครับซึ่งหนึ่งเก้ากับ มาตรงกับเลขของอาจารย์ไข่พอดีครับ งวดนี้ก็ ซื้อตัวเดียวครับ ในส่วนของคนมีโชคครับหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งตัวเดียวเลยตอนนี้เพราะว่าตัวอื่นหาบ่ได้แล้วครับเพราะว่าหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งหาไว้ตั้งแต่ตอนที่อาจารย์ บอกมาเพราะลอตเตอรี่มากก็หาจับเลย ส่วนหาสามสามหาก็หาบ่ทันครับหาบ่ทัน เป็นไง จักโมงจักงามแล้วนี่ไหมเป็นตามาไงว่าของ
ตายอยู่นี่ล่ะ
เกาหลีเฮา อืม เลขนี่ ดังมาหลายทางครับ เลขสิบห้านี่ก็น่าสนใจนะ สิบห้านี่ก็มาแห้งครับ แต่ว่าตอนนี้อั้นมาแล้วครับเลขสิบห้านี่ เอ้า ปูล่องหน มีโค้งสุดท้ายมากบ่
เรามาแล้วมาแล้วสายเกาหลีมาแล้วเตรียมเขียนเลยเตรียมเขียนเลย
บ่ สายเกาหลีมาแล้วครับสายเกาหลีมาแล้วเอาเอา
อืม สายเกาหลีขึ้นมาความยุ่งเนาะยุ่งหลายหลาย
ความพารวยเอานี่มาเร็ว
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ปากกามาปากกามา
ไอ้โทษจากเกาหลีบ่นี่แม่นเกาหลีบ่นี่ โอ้เดี๋ยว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 เตรียมกระดาษก่อนไอ้เลขเข้าได้แล้วไปเหรอ โอ้ โอ้ครับขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆครับ อืม ให้เปิดลำโพงเลยบ่นี่ โอ้เอา บ่เปิดกับบ่เปิดบ่บ่เป็นหยังดอกซั่นน่ะเออ
เอาว่ามาบาดนี้
สายวงในสายเกาหลีบ่ อ่ามีตัวใดแน่ เลขเลขเป็นเลขสามตัวหรือสองตัวนี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อเอาพร้อมพร้อมแล้วพร้อมแล้วเอาเขียนเขียน
เอามาเดี๋ยวผมมานั่งจดห้องอันนี้
สามตัวบนบ่
เอาว่ามาเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เขียนถนัดถนัดเนี่ย
ฮะ
ว่าเลย
เจ็ดเก้าหนึ่ง
เอา
สามตัวบนมีเจ็ดเก้าหนึ่ง
ครับ
อ่าตัวที่สอง หกแปดสาม
หกแปดสาม
หกเจ็ดสี่ เอาวันนี้คือช่องหลายแต่วันนี้คือหลายตัวแท้
เออจังหวะ
งวดวันหนึ่ง งวดวันหนึ่งมันมีหางเดียวเนาะงวดวันหนึ่งมีหางเดียวแตกงวดนี้คือให้สามหางแตกหรือจังไหน โอ้เอาเอาสามสามตัวกับสามตัวตัวนี้เป็นตัวใดบ้านี้ตัวนี้มันตัวใดระหว่างเจ็ดเก้าหนึ่งหกแปดสามกับ หกเจ็ดสี่นี่เน้นตัวใด เน้นหกเจ็ดสี่เนาะ เน้นหกเจ็ดสี่ แล้วก็สองตัวล่างสองตัวล่าง ล่างนี่เน้นล่างไปเลยบอกเฮ้ยทั้งล่างทั้งบน บนล่างบอกบนบอกล่างบอกบนล่างบอก มีตัวใดเนี่ยเอ้ามาเลย เจ็ดสี่ตัวแรกเจ็ดสี่
ครับเจ็ดสี่เอา
ศูนย์แปด แปดสาม ศูนย์สามเขียนทันมั้ย
ศูนย์สามครับท่านอยู่
โอ้มีตัวร่องน้ำงวดนี่เนาะเก้าหนึ่งโอ้มันงวดนี้คือส่งหลายแต่เหรอย่านบ่ถือบ่เหรอคือให้หลายแต่อาจารย์ให้มากก็ได้ เออก็รับอยู่แต่ว่างวดวันหนึ่งคือบ่หลายป่านนี้สินี่เอา
สองตัวมีตัวเน้นบ่
สองตัวมีตัวเน้นบ่ ศูนย์สามกับศูนย์แปด
อืม
สายเข่ากับเข่าซ่อนมาอย่าเฝ้าทั่วมาเด้อพ่อพี่น้องเอ้ย อย่าเฝ้าทั่วมาตัวกำลังเว้าวงในสายเกาหลีอยู่ อ่าตัวเลข ตัวเลขเอ่อ สามตัวบนนี้ไปเน้นอยู่ที่หกเจ็ดสี่บ่ โอ้เอาโอเคโอเคเดี๋ยวผมจะสรุปให้ เอฟ ซี ฟังเด้อบัดนี้เอาขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆครับผม ครับผมมันมาน้ำกันงวดนี้ก็ได้ ครับผม เนี่ย มันจะว่างเขามาโหลดตัวเดียว เดี๋ยวเด้อจ้ะ ฮะเอาสรุปให้เพื่อนฟังแล้ว
โอ้ย วันนี้คือบ่คือ
คือคือส่งหลายตัวแท้
คือส่งหลายตัวก็
เนี่ยอันนี้วงในสายไหนเขามาอีกเอาเจ้าสรุปให้เพื่อนเนี่ยเดี๋ยวไปออกไปรับโทรศัพท์กัน
เอา โอ้ย ผมก็ไม่ได้รับอยู่หลายสาย
หลายแต่ที่วงในกันเลย
บ่งวดที่ผ่านมานี่ในส่วนของเลขสามตัวเนาะเพิ่นให้มาสองหาง
นะ อ่า อืม
เลขเลขสามตัวเด้
เลขสามตัวเพื่อนให้มาจากหางวันวันหนึ่ง
งวดวันหนึงให้มาสอง
ให้มาสองบ่ให้สองแตก
ครับ แมน
สามตัวตรง สามตัวโต๊ด
สามอ่าสามตัวต้น
ออกสามตัวโต๊ดมันบ่
ครับ
เห็นเบิดอยู่บ่
เห็นจ้ะ
อืม
แล้วก็แต่ว่าในส่วนเลขสองตัวเนี่ย
อืม
ก็สิมีสี่หางงวดเราหันเด้
อืม
งวดนี้ก็สี่หางหาหากับตัวกัน
นี่หาง
เอา
อ่าครับตัวกันเอาเอาเอาให้เพิ่นหุ่นตัวเพิ่นเขาสิเบิ่งแต่เฮาเพิ่นบ่เห็นเด้
ครับเอา
เห็นบ่เห็นเต็มบ่เดี๋ยวคอยไปเบิ่งกล้องให้
เอาเบิ่งได้เด้อเดี๋ยว เอฟ ซี สิเหลียวบ่เห็นเด้อบาดนี้เด้อ
อืมอ่า
ของเขารวยอย่าไอ้อย่าซุ่มคักไอ้เด้อมันแตก
แยกมั่งพี่แยกมั่งพี่
บ่
ค่ะแงกมากเลยนะคะ
แมน ซุ่มไก่คักไรมันแตกเด้
แยกมั่งพี่
อ๋อ
ภาพมันแตก
อ๋อ
เอฟ ซี สิบ่เห็นบ่ชัด
อ่ะอ่ะ
เอาเบิ่ง
เออแยกมั่งพี่โอ้เออนี่ล่ะประมาณนี้
เอาเบิ่งให้
อืมเออตามลงมาเออนี่ล่ะโอเค
ตรงนี้บ่ของอัน
เอาเห็นบ่เนาะพ่อพี่น้องครับมันเหลือบทั้งไหน
มันแตก
อ่ะแยกมั่งพี่ดูทั้งพุ่นเห็นบ่นี่คันมั่งสิเดี๋ยวเดี๋ยวก็แยกมั่งพี่ก่อนให้ทั้งพี่เห็นกัน
แตก
อันอันล่างบ่เห็น
อืมเอา
ของข้องบ่เห็น
เดี๋ยว
เมื่อฝันว่าไปกองสลากเขาบอกว่าหวยสิออกศูนย์แปดว่าท่านเนี่ย
ไปเอามาจากกองสลากคุณตัวนั้น
ไม่เห็นค่ะแอด
แน่
ภาพมัว
ไม่เห็น
เห็นเห็นบ่เนาะครับ
ซูมซูม
อ่าคอมเมนต์มาเนี่ยผู้ใดเห็นบ่
ซูมซูมหน่อยแอดว่าซั่น
คอมเมนต์ให้นะครับคอมเมนต์ให้เนี่ยคันบ่ชัดเดี๋ยวผมสิได้ซูมให้นะ
อันนี้ไม่ชัดไม่เห็นนะคะ
มัวว่าซั่น
เอา
ซุ่มคักไหลมันมั่วดิ
บ่ได้ซุ่ม
มา
มีหน่อยผ้ารวยแกล้งก็มูวะ เสี้ยนหน่อยผ้ารวยแกล้งวันมันนี่หยังเอารถ
อ่า เห็นไปค่ะ
บ่สิได้ซื้อใหม่แล้วบ่เนาะโทรศัพท์กูอุกอังเถอะเนาะ ถึงเรียกว่านี่ล่ะสิไปถอยใหม่ๆเลย
เอียงทางที่
ไอโฟน เลย
ไม่ชัดว่าซั่นก็เห็นอยู่ เพราะว่าเอาเต็นท์ยังชัดกว่าของคนมีโจของชัดกว่าเฮาอีก
เออ บ่บ่ก็อาจจะเป็นที่สัญญาณของ เอฟ ซี เฮานำ
ค่ะเนาะ
ครับ
ซูมหน่อยครับว่าท่าน
ซูมเลยว่าซั่นไม่เห็นว่าซั่น
เอออ่ะเดี๋ยวซูม
เอาเอาเอาฟังเด้อสิอ่านสู่ฟังบัดนี้
เอาเอาลงต่ำๆเนาะเอาลงต่ำโอ้โอเค
เอา
เอาอ่านเลยค่ะคนมีโชค
เอา อ่านบ่ถูกหรือบัดนี้เพราะว่ามันอยู่ทางหน้า
หาเสียอันให้ดอกเอา
เอาเอาไอ้บุญอ่าน
เลขลับวงในสายเกาหลีงวดวันที่สิบหกสิงหาคมสองห้าหกห้าเดือนกรกฎาคม
ชัด เตรียมมาทางอื่น
บ่
<laughs>
วันที่สิบหกสิงหาคม อ่าสองห้าหกห้า เลข ที่ออกตีดิด
ชัดแล้ว
เจ็ดเก้าหนึ่ง แล้วก็หกแปดสาม แล้วก็หกเจ็ดสี่ เลขสามตัวเน้นไปที่หกเจ็ดสี่ อ่าอีกรอบนึงนะครับ เจ็ดเก้าหนึ่ง หกแปดสาม หกเจ็ดสี่เน้นไปที่หกเจ็ดสี่อันนี้สามตัวเด้อ อ่าบัดนี้ อ่าสองตัวบัดนี้สองตัวเจ็ดสี่ศูนย์แปด แปดสามศูนย์สาม เก้าหนึ่ง
เอฟ ซี ว่าหงายหน้าขึ้นแน่ว่าซั่น
ไงน่ะ
ค่ะ
ไหนหน้ากระดาษเด้อ
เงยหน้าเงยหน้า
ของหนู
อ่าได้บ่ได้บ่
ชัดแล้วค่ะ
อ่าโอเค
ชัดแล้วค่ะว่าซั่น
ชัดไปครับเห็นชัดบ่เนาะ เห็นไปพ่อแม่พี่น้องคันเห็นแล้วผมกะสิออกไล่สดที่บ้านนี่พอกระนวลกับมาเด็ดๆที่เนี่ยนี่เดี๋ยวสิเว้าอย่างละเอียดให้ฟัง
พอกระนวลมาอีกแล้วบ่
พ่อกระนวลมาแล้วดิ มาแล้วพ่อกระนวลก็มาแล้ว
ฟังโค้งสุดท้ายบ่
เดี๋ยวสิออกไล่สดไหม
ค่ะ
เพราะว่ากันที่เว้าในอันเดียวนี่
ครับ
นั่นที่ซับสนคนเล่นะ
ครับ
สิออกไล่สดอีกคลิปนึง อืมแต่ว่าแม่นฝันว่าได้ปากติ่งอยู่วัดเกื้อนเมื่อคืนที่แม่นได้เว้าอันนี้แหละตั้งแต่เช้ามานี่ยังบ่ได้เช้ามีแห้งอยู่เว้า
ปากมุมีมุมีมุมีอยู่แล้วบ่
เออ เออ
อืม
เป็นไหนโอเคบ่
ชัดค่ะ
อาชัดนะพ่อพี่น้องนะ
ปวดตอนนี้พูดคนมีโชคปวดแขนแล้วตอนนี้
เอาเอาลงเลยค่ะ
อ่าชัดเจนแล้วนะเห็นชัดเจนแล้วก็สิขออนุญาต เอาออกวันนี้ก็สิไปเว้าพ่อกระนวลพ่อกระนวลนี่สองหางแตก
ค่ะ
งวดนี้งวดที่สิบแล้ว
ค่ะ
เนาะ
ค่ะแม่น
สองหางแตกสองหางแตกสองหางแตกมาตลอดแต่ว่าเป็นเลขฝันบ่ได้เลขวงในวงนอกอีหยังดอกครับ อ่าแต่ว่างวดนี้เราฝันจังไดตั้งแต่ตองวดเนื้อมาจังไดเดี๋ยวผมสิมาสรุปสู่ฟังในส่วนอ่าเลขฝันพ่อกระนวล
ก็หนุนพ่อวิเชียร
อ่าพ่อวิเชียรหรือพ่อกระนวลนี่แหละ อ่าเอาวันนี้ก็ เอาซ้ำนี่ตัววันนี้เนาะ
ค่ะ
ครับ
อ่า
ความ
จะเริ่มเบิ่งไล่สดต่ออีกเด้อพ่อพี่น้องเด้อ
ค่ะ ค่ะ เอาเลยเนาะ